ครับ สวัสดีครับ เมิร์ด4x4 ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ที่เห็นคือตัว Hyundai H1 นะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ที่เมิร์ด 4x4 นะครับโดยชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ ติดตั้งเพียง 30,000 นิดๆเองครับ โดยการติดตั้งสปริงหน้าใหม่นะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานส่วนด้านหลังนะครับ ติดตั้งโช้คอัพ OZY Mono tube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ คู่กับสปริงใหม่ของ OZY นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับ ชุดช่วงล่าง OZY ในราคาประหยัดประหยัดในรถตัว Hyundai H1 คันนี้นะครับ ท่านที่ใช้ Hyundai H1 นะครับ ติดตามดูคลิปรีวิวได้ว่าผลหลังการติดตั้งนะครับ Hyundai H1 ในชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมครับ นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างนะครับของ Hyundai H1 ที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ใน Hyundai H1 คันนี้เป็นชุดล่างของ OZY นะครับ สินค้า OZY รับประกันยาวครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเป็นอะไหล่ได้ คันนี้เราติดตั้งโช้คอัพพร้อมสปริงของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามมาดูก่อนว่าชุดช่วงล่างที่เราติดตั้งเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงนะครับ ที่เห็นคือโช้คอัพหลังของ OZY Mono Tube นะครับเป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันนะครับ สินค้ารับประกันยาวครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโล หมดรับประกันสามารถซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ ตัวนี้สินค้าเป็นนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมัน monotube กระดาษกระบอกลูกสูบจะใหญ่นะครับ พื้นที่ทำงานของลูกสูบจะมีเยอะ สามารถซับแรงดีดของสปริงได้ดีนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงนะครับ แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลง ส่งผลทำให้ผู้โดยสารนั่งนุ่มนวลสบายนะครับ เนียนหนึบนิ่งนะครับ ปุ่มปรับจะอยู่นี่นะครับ สีดำๆเนี่ยครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็แข็งทวนเข็มนาฬิกาก็นุ่มนะครับ นั่งยองๆด้านหลังล้อหลังนะครับ เอื้อมมือหมุนได้เลยนะครับ ปรับนุ่ม 32 ระดับนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งได้แบบตามใจชอบนะครับ นอกจากนี้สินค้าอย่างที่บอกนะครับ รับประกันยาวนานยังไม่มีใครกล้ารับประกันครับ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ หมดรับประกันเสียไม่ต้องซื้อใหม่ครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับ สามารถซ่อมเป็นอะไหล่ใช้งานได้ตลอดชีพ นี่คือคุณสมบัติของตัวโช้คอัพ OZY นะครับ ที่แตกต่างจากโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ ที่จะสามารถตอบสนองความนุ่มนวลนะครับ ให้กับท่านนะครับ ความสุขของการเดินทางอยู่ที่การนั่งช่วงล่างที่นุ่มนวลนะครับ Hyundai H1 นะครับ เป็นรถอัพแบบครอบครัวนะครับ เราสามารถอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้เนียนนุ่มนั่งสบายได้ มาดูสปริงนะครับ นี่คือสปริงของ OZY นะครับ ด้านหน้านะครับ ขดจะทีนะครับ เมื่อเทียบกับของเดิมนะครับ สังเกตของเดิมนะครับ มีจำนวนขดไม่กี่ขดเองนะครับ ขดจะห่างนะครับ แรงต้านเยอะ ยิ่งเรากดเนี่ยนะครับ สปริงของเดิมนะครับ จะมีแรงต้านเยอะ สังเกตของเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าของ OZY สังเกตนะครับ มันจะอยู่ตั้งแต่บนถึงล่างนะครับ การที่ออกแบบเน้นในเรื่องความนุ่มนวลการกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ ของสปริง OZY นะครับ แม้แต่เราติดตั้งนะครับ สปริงหน้าอย่างเดียวคู่กับโช้คอัพเดิมๆนะครับ ในราคาแบบประหยัดประหยัดนี้นะครับ ก็สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนอาการกระแทกได้นะครับ นี่คือสปริงหน้าและก็สปริงหลังนะครับ ที่เราจะติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าชุดช่วงล่างของ OZY นะครับในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ จะติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับเราจะทำการติดตั้งนะครับ สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบนะครับโช้คอัพเดิมๆนะครับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ สำหรับท่านที่ใช้รถ Hyundai H1 นะครับ ลองดูคลิปรีวิวนะครับ ท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ มาดูว่าผลจาก หลังการติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ ในรถ Hyundai H1 นะครับ เจ้าของจะมีความรู้สึกยังไงสัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้นะครับ อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มเนียนนุ่มนวลเนียนหนึบนิ่งนะครับลดอาการสะเทือนอาการดิดเด้งนะครับ อาการกระแทกเสียงดัง ๆ นะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ระยะเบรกจะสั้นลงนะครับ รถ Hyundai H1 ก็เป็นที่ทราบนะครับ เวลาเราขับขี่นะครับ เวลาเหยียบเบรกจะเหยียบลงลึก พอติดตั้งเพียงสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆนะครับ ก็ลดอาการสะเทือนนะครับ อาการดีดเด้งมายังพวงมาลัยนะครับ และห้องโดยสารนะครับ เวลาเหยียบเบรกก็มั่นใจนะครับ ระยะเบรกจะสั้นลงนะครับ การควบคุมรถกะควบคุมได้ดีนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับ Merc 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ นี่คือตัวสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ที่จะเราทำการติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับหลังจากเราประกอบสปริงกับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ เราก็จะลงมือติดตั้งนะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบติดตั้งโช้คอัพ เดิมที่มาจากโรงงานนะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ เราไม่ต้องติดตั้งอะไรมากมายนะครับ จ่ายแบบประหยัดประหยัดเท่านี้ก็ทำให้ท่านสัมผัสถึงความเนียนนุ่มนะครับลดอาการกระเทือนอาการกระแทกเสียงดัง ๆ มายังห้องโดยสารได้นะครับ อย่างที่ผมกล่าวนะครับว่ามันยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ระยะเหยียบเบรกจะสั้นลงนะครับ เพียงเราติดตั้งตัวสปริง OZY นุ่มๆนะครับ ที่ออกแบบมาเป็นรถนั่งแบบครอบครัวมีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆก็ได้ครับที่มาจากโรงงานนะครับ เท่านี้ก็เพียงพอทำให้ท่านสัมผัสถึงความเนียนนุ่มนั่งสบายหนึบนิ่งนะครับ จะหนึบนิ่งจะดีขนาดไหนนะครับ ท่านติดตามดูคลิปรีวิวได้นะครับ ท่านจะได้มั่นใจนะครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ มาที่เมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ จ่ายแบบประหยัดประหยัดตามเศรษฐกิจยุคนี้นะครับผมครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆมาที่เมิร์ด4x4นะครับ ติดตามดูผลงานทางช่อง YouTube เมิร์ด 4x4 by ANUN หรือติดตามทาง Facebook นะครับ เห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ แนะนำบอกต่อๆกันไปนะครับ นี่คือสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆจากโรงงานนะครับ ในตัวรถ Hyundai H1 คันนี้นะครับ ท่านมั่นใจนะครับ ช่วงล่างจะนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ท่านก็ต้องดูคลิปรีวิวนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ กลับมาดูด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ ด้านหน้าเราติดตั้งโช้คอัพเดิมๆนะครับ คู่กับสปริงใหม่ของ OZY นะครับ ส่วนด้านหลังเราทำการติดตั้งโช้คอัพใหม่ของ OZY นะครับ ปรับนุ่มนวล32 ระดับครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY ด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ ทีมช่างเริ่มลงมือประกอบติดตั้งนะครับโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มหมด 32 ระดับคู่สปริงนุ่มๆของ OZY ด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ โช้ค OZY นะครับปุ่มปรับนะครับเอื้อมมือหมุนง่ายๆตรงนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกาก็แข็งทวนเข็มนาฬิกาก็นุ่มนะครับ สีดำๆนี่นะครับ เป็นโช้คอัพแบบกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันมีระบบวาล์วแปรผันนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับโช้คอัพ OZY ครับจะเพิ่มแรงหน่วง control ไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด ก็ทำให้การสะเทือนดีดเด้งลดลงนะครับ ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับทำให้ผู้โดยสารนั่งนุ่มนวลสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ อาการกระแทกเสียงดังๆ ลดลงแน่นอนนะครับ นี่คือด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ ที่ทำการติดตั้งสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับคู่กับโช้คอัพ OZY แบบปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับนะครับ ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ เดี๋ยวท่านมาติดตามดูคลิปรีวิวได้นะครับ ว่าผลหลังการติดตั้งนะครับ Hyundai H1 ครับกับชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ Hyundai H1 นะครับ กับชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ ด้านหน้าเปลี่ยนสปริงใหม่ของ OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆนะครับ ด้านหลังเปลี่ยนโช้คอัพหลัง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมครับเมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ เดี๋ยวจะทำการวิ่งทดสอบนะครับ เดี๋ยวท่านมาติดตามดูคลิปรีวิวผลหลังการติดตั้งได้ครับ ท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ นี่คือ Hyundai H1 กับชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Hyundai H1 นะครับ ท่านมั่นใจได้ครับดูคลิปรีวิวผลงานของเมิร์ด 4x4 นะครับ ทาง YouTube นะครับหรือทาง Facebook นะครับเห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูคันนี้ว่าเจ้าของรถเขาจะพึงพอใจยังไงบ้างนะครับ ผลหลังการติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ 30,000 เศษๆแค่นั้นเองครับผมครับ ที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ครับเราจะทำการวิ่งทดสอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับมาฟังเสียงจากเจ้าของรถเลยนะครับว่า จะดีจะอะไรยังไงบ้างนะครับช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดครับ
รถใหม่
ครับตอนนี้เราจะทำการวิ่งทดสอบนะครับ Hyundai H1 นะครับติดตั้งช่วงล่างในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เพิ่งออกจากร้านนะครับ เป็นไงบ้างเฮียแค่ออกจากร้าน
เออ เออ
อันนี้ยังไม่ run-in นะถ้าวิ่ง run-in จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณสัก
ใช่
3-4 กิโลเนี่ยเฮียจะเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะสปริงก็ run-in ประมาณเกือบ 2,000 โลนะฮะถ้าจะทำงานสมบูรณ์ในส่วนของโช้คอัพประมาณก็ประมาณ 400-500 โล ตอนนี้เฮียเห็นหลุมวิ่งทับได้เลยครับ ชิดขวาจะมีหลุมฝาท่ออยู่เฮีย
โอ้รู้เรื่องเลยอ่ะ
ฮะ ขวาครับเฮียจะมีฝาท่ออยู่เนี่ย แล้วเนี่ยไอ้พวกที่มันทำ วางรางไว้ครับผมเฮียลองเหยียบดูเสียงตึ้งตึ้งตั้งไม่มีแน่นอนเอาทับไปเลยปุ๊บ
เออ
เป็นไงเฮีย
เออ
ฮะ
เออว่ะ
ถ้าค่าของเดิมจะเป็นยังไงเฮีย
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเออมันแบบบึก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 ไปเลยอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะเนียนเลยใช่ไหมไม่มีกระแทกเลยของเดิมจะกระแทกดังๆเนี่ยเหยียบไปปุ๊บ
ใช่ ใช่ใช่
เป็นไง
นั่น เออ
<laughs> เดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายนะครับเฮีย
ซ้ายนะครับ
ฮะ แล้วระยะเบรกอะไรเฮียลองแตะดูอะเป็นไง
เออ
ฮะเป็นไงเบรก
ใช่ใช่เขา
ออกซ้ายครับเฮีย
ซ้ายเลยนะครับ
ฮะเบรกเป็นไงเฮีย เนี่ยอ่ะ
โอ้ โอ้
ฮะ
รู้เรื่องครับ
ของเดิมเนี่ยของเดิมจะเป็นไงเบรกจะเป็นไง
ใช่ มันจะลึกหน่อยใช่
ของเดิมลึกแต่เนี้ยเบรกมันสั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ชี้ซ้ายป่ะชี้ซ้าย
ซ้ายยาวเลยครับตามคันแดงเลยครับ
ขอแบบรูดๆนะ
ครับข้างหน้าเนี่ยนะครับเลยคอสะพานเนี่ยมันจะเป็นเนินเล็กๆเฮียไม่ต้องแตะเบรกครับข้างหน้าเลยไปโอเค เฮียสังเกตข้างหน้ามันจะมีเนินเล็กๆอยู่เนี่ยไม่ต้องแตะนะ ลงไปเลยมันจะดึ๊บเลย
อืม
การ
โอ้เบรกกับจึ๊กเลยอ่ะ
เบรกไม่ลึกเข้าโค้งเฮียสังเกตระวังรถขวานิดนึงนะฮะ
เออ นะครับ
เข้าโค้งมันจะไม่เอียงแล้วเฮีย ฝาท่อเฮียเหยียบเลยฝาท่อข้างหน้าปุ๊บ
เฮ้ย เออ
เป็นไงเฮีย้
โอ เออคุ้มครับคุ้ม
คุ้ม
แม้จะดูรีวิวมาหลายรอบแล้วเออแบบว่า
แต่ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะดีขนาดนี้
ใช่เจ๋งอ่ะ
คือฟังของคนอื่นเนี่ยมันก็ว่าว่าดีแล้วพอมาสัมผัสเองนี่คือ
เออดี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 
ดีจริงๆเฮียแค่วิ่งเพิ่งออกจากร้านเองนะเฮีย
ใช่ใช่ใช่มันยังไม่ถึงรันของเขาด้วยอ่ะ
แต่เฮียจะรู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอาการตึงๆตั้งๆเนี่ยที่แบบแต่ก่อนเนี่ย
ใช่ มันหายไปเลย
หายไปเลย ของเดิมนี่ตะเข็บนิดๆหน่อยๆส่งมาหมดเลยใช่ไหมเฮียทุกเม็ด
เออ
วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะ
ตรงไปเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาเฮียลองจ้ำคอสะพานดู
อืม
เฮียสังเกตเลยว่าคอสะพานลงมันจะลงทีเดียวอยู่มันจะไม่บูบไม่เป๋เฮียวิ่งตรงไปเลยครับผม
อืม
แล้วมีฝาท่อเฮียลองเหยียบดูได้เลย
เดี๋ยวซ้ายไปใช่ไหม
ตามวีออสคันขาวนั่นแหละครับเฮีย
อืม
ขวานิดนึงครับเฮีย ขวา เอาขวาได้เลยครับโอเค เดี๋ยวข้างหน้าหัวโค้งครับจะมีฝาท่ออยู่3ฝานะครับเฮีย
อืมฮึ
ขวานิดนึงนะฮะเห็นเงาดำๆเฮียเหยียบเลย ฝาท่อข้างหน้าดำๆเนี้ย
อ๋อ
ปึ๊บ
อืม
อ้าว
อืม
คอสะพาน
อืม
คอสะพานปึ๊บ
นั่น
เป็นยังไงเฮีย
เฮ้ยไม่แบบฟึบไปเลยอ่ะ
คือหน้าของเดิมคอสะพานจะเป็นยังไง
ก็มันไปอย่างนี้ครับ
ฮะแล้วฝาท่อเมื่อกี้วิ่งลูดเนี่ย
เออ มันสะเทือนถึงข้างหลังเลยมันก็แง่งแง่งแง่งเลย
คือไม่รู้สึก
ใช่
ฮะ
เฮ้ย เออดีว่ะ
เดี๋ยวข้างหน้านะครับเฮีย
ครับ
มันจะมีรอยขีดจราจรสีขาวๆนะ
อืมเออเนี่ยผมอ๋อ
มัน
รู้สึกว่าตึ้ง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 
เฮียวิ่งลูดนะตึ๊ดๆ เฮียเหยียบเลยนะเฮียวิ่งลูดเลยทับไปเลยนะเลยข้างหน้าเนี่ย
ขวานี่ได้แล้ว
ขวานี่ไล่เลยประมาณ4ช่อง เดี๋ยวเราจะเหยียบนะครับพื้นผิวเหยียบได้เลยครับเฮียสีขาวๆเนี่ยปุ๊บ
เออเออ เฮ้ยผ่านไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเบี่ยงซ้ายเฮียเป็นไง
เฮ้ย โอ้แล้วเบรกกระตึกด้วยอ่ะ
ซ้ายนะครับ เบรกหนึบนะขับขี่มั่นใจเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่
รอยเมื่อกี้ขาวๆเนี่ยเฮียของเดิมจะเป็นไงถ้าเราวิ่งทับอย่างเงี้ย
มันก็ตึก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 มันรู้สึกถึงข้างบนเลยนะครับ
ข้างบนแต่นี้จะเก็บหมด
ใช่
คืออันนี้มัน
เนี่ยปึ๊กปึ๊กไปเลยอะ
เสียงมันจะเนียนไปเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่
มันไม่ส่งมาเดี๋ยวเราชิดซ้ายนี่ครับผม
ครับ วันนี้ผมมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะ
ครับควบคุมมันง่ายอาการสะเทือนการขับขี่อะไรดีหมดเลย เดี๋ยวถนนเกษตรนวมินทร์ตรงนี้มันจะเป็นคอนกรีตนะเฮียนะ มันจะเป็นตะเข็บถนนนะฮะเฮียชิดขวาหน่อยก็ได้ระวังรถขวานะครับ เฮียสังเกตหัวหมุดนะฮะหัวหมุดเหล็ก
เออเออ
อ่ะเฮียลองล้อเหยียบฝั่งเฮียนะอยู่เลนนี้แหละครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ยึดเลนขาวๆหัวหมุดอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวข้างหน้าอันนี้ถนนคอนกรีตนะฮะอันนี้ก็ไม่สะเทือนนะเฮีย
มันนิ่งมาก
นิ่งนิ่ง เนี่ยเอาแล้วเจอแล้วหัวหมุด เอาละเฮียเหยียบเลยหัวหมุด
เออ เออ
เป็นไงเฮีย
เออ
มันเสียงอยู่ข้างล่างนะ
มันเสียงมันอยู่มันไม่ขึ้นมาเข้าแบบวุ่นวายข้างบนเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นมาแล้ว ของเดิมเนี่ยปัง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 แบบเสียงกระแทกแบบแรงรุนแรงเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีเลย ผมจิกเอาไปได้เลยเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย
เฮียลองโยกแซงนะรถบ้างอ่ะ สลับซ้ายขวาดูปุ๊บ
ใช่ แล้วมันมั่นใจเลยอ่ะเฮ้ย
ฮะ ออกซ้ายครับเฮีย เนินคอสะพานอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่เนินคอสะพานนะครับไม่ต้องเบรกเฮียใส่ไปเลยปุ๊บ
ผมไม่เบรกเลยนะ เออ โอ้แล้วเบรกกระจึกด้วย
มันดูดดีไหมเฮีย
ใช่มันฟึบเลย
ถามว่า 30,000 กว่าบาทเฮียคุ้มไหม
อันนี้คุ้มเลยครับยอมแพ้ครับ
ยอมไหมฮะ
ยอมยอมยอม
คือถ้าคนที่ใช้ H1 เนี่ย ถ้าติดตั้งประมาณแค่นี้ถือว่าไม่ต้องอะไรมากมายเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วอย่างผู้ใหญ่ก็จะขึ้นเยอะไง
ออกซ้ายครับผมครับแต่ชุดเชิญครับเฮีย
ใช่แล้ว ผู้ใหญ่จะขึ้นเยอะนั่งให้แกสบายหน่อยแต่ทีนี้เดี๋ยวผมต้องขออีกนิดนึง
อือฮึ อืม
ว่าโชคหน้าเดี๋ยวต้องรออีกแป๊บนึงครับ
แต่แค่นี้ก็ถ้าพูดถึงเหลือๆแล้ว
โอ้ย ถือว่าดีแล้วถือว่าดีนะครับ
ดีแล้วนะเพราะว่ามันมีชุดใหญ่มีชกหน้าอีกอันนี้คือชุดประหยัด
ดีแล้ว ใช่ใช่ใช่
คือเราเปลี่ยนท่อสปริงหน้าแค่นั้นเองนะก็นุ่ม
ใช่ เออ
ควบคุมพวงมาลัย
โค้งโค้งก็มั่นใจด้วยอ่ะ
เบรกก็ดี
เนี่ยจริงโค้งก็ดีอ่ะ
30,000 กว่าบาท
ตกลง อันนี้แล้วคือผมวิ่งยาวได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับเฮียเดี๋ยวเราออกซ้าย ข้างหน้านวลครับเลยปั๊มมาฮะ ถ้าหากตรงนี้ถือว่า
อุ้ยเบรกก็มั่นใจเลยอ่ะ
ไม่ผิดหวังนะเฮีย
เออวะธรรมดาเบรกตัวเนี้ยมันจะแบบมันเหมือนจะไม่อยู่มันอยู่แต่มันไม่มั่นใจอ่ะเราต้องย้ำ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 แต่นี่มันจึ๊กเดียวมันไปแล้วอยู่แล้ว
ครับ ย้ำ อันนี้คือโยกจากคันเร่งนิดเดียวเองใช่ไหม
ใช่นิดเดียวเลยรู้เรื่องแล้ว
เหยียบเท้าคือไม่ต้องเหยียดถึงสุดเท้านะ
ใช่ใช่
ของเดิมนี่คือแบบเหยียดแบบแทบสุดเท้าใช่ไหม
ใช่
ลุ้นแล้วลุ้นอีกว่ามันจะอยู่หรือเปล่าวะ
ใช่เออใช่ใช่ใช่เฮีย
อันนี้คือเฮ้ยโยกจากคันเร่งปุ๊บมันดูดเลย
ดูดปุ๊บเลย
คือเบรกแทบแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าใครที่ใช้ H1 บางทีขับเนี่ยเบรกนี่ไม่ค่อยมันจะออกซ้ายครับเฮียใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่ามันเฮ้ยเบรกมันไม่ค่อยดีนะฮะตรงไปอย่างเดียวครับเฮียครับผม
ตรงไปใช่ไหมอ๋อไป อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยทาง
โอ้ ครับ ตรงไปอย่างเดียวครับเฮียซ้าย โอเคก็ถือว่าผ่านเนาะเฮียเนาะ
ผ่านครับ
ถ้าหากท่านที่ใช้ H1 อยู่นะครับดูคลิปรีวิวเนี่ยท่านมั่นใจเลยไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ มาลองดูครับชุดหนึ่ง30,000 กว่าบาทครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเฮียนะ
ครับ ครับผมในนามขนมหวานไม่นิดด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากๆเลยเฮียครับครับขอบคุณที่มาใช้บริการครับเฮียออกซ้ายนะครับ
ครับผม ครับ ยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับเลี้ยวซ้ายครับ
ครับผมครับก็เป็นเสียงจากเจ้าของรถจริงๆนะครับที่ผมพา วิ่งทดสอบนะฮะคลิปรีวิวเนี่ยน่าจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าทุกสภาพถนนทุกการขับขี่นะครับเฮียเขาสัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆได้เยอะเลยนะครับนี่คือชุดช่วงล่าง OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดที่เมื่อ 4x4 นะครับเห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนแนะนำกันได้ครับไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่ใช้ Hyundai H1 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ดูคลิปรีวิวนะครับ แล้วก็มาติดตั้งที่ร้านเมิร์ด4x4ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับ สวัสดีนะครับ